ใช่ไหม ข้างล่างหนึ่งสองสามสี่หก
เอานมเข้ามานมเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนว่าคนจะจดไหมเพราะว่านี่รับมาขาย
ห้า ห้าถุงนะครับ กิโลสามกิโล
เอานมวางเลย
ครับ ครับผม
แค่ไม่กี่เรียกว่ากี่บล็อกนะ
มัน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 ล็อกเข้ากัน
แพ็คเท่าไหร่
จะออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนค่ะ แล้วก็ให้ข้อมูลสำหรับ
มีสามสิบแพ็ค
ผู้บริโภคนะคะว่าในการซื้ออาหารมา
หกร้อยสี่สิบบาทสิบห้าโลตกละ สี่สิบสองกล่อง
เนี่ยค่ะ
พวกนี้ไม่ไม่มีออยไม่มี
จากเรา ได้รับทราบ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งประสานมาในเรื่องของเครือข่ายที่ เบื้องต้นน่าจะจับที่กาฬสินธุ์ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเครือข่ายค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควร ซึ่งเชียงใหม่เป็นจุดหนึ่งที่อยู่ในเป้า ที่เราทราบว่ามีการแหล่ง มาผลิตแล้วก็จำหน่ายทั่วทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ทาง สืบอำเภอเมืองนะครับ ประสาน ผมเข้ามานะเพื่อที่จะดำเนินการ จับกุมในวันนี้ครับ
ในเบื้องต้นเราตรวจเจออะไรบ้าง
ก็ตัว เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการผลิตนะครับ ซึ่งผู้ ผู้ต้องสงสัยนะครับ เข้าใจว่าเป็นการ ผลิตแล้วจำหน่ายอาหารทั่วไปนะครับ กรณีที่เราพบตัวผลิตภัณฑ์ประมาณสาม สามหรือสี่ตัวอย่างนะครับ ซึ่งในฉลากเขียนว่าลดความอ้วนนะฮะยี่ห้อ ที ห้าเจ็ด บัชชี่ แล้วก็ลีดานะครับ ส่วนในตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์นี้เข้าข่ายผลิตภัณฑ์ โดยไม่ได้รับอนุญาตผลิตภัณฑ์ยาโดยไม่ได้รับอนุญาตถ้ากรณีที่เคลมว่าเป็นยาลดความอ้วนนะครับ หาก ทุกตัวอย่างเราจะเราจะเก็บส่งตรวจวิเคราะห์หาสารนะครับ เคมี หากเป็นตัวยาที่พบในตัวผลิตภัณฑ์ เป็นยาแผนปัจจุบันก็จำหน่ายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับจำคุกห้าปีปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนในเรื่องของ หากเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเช่นไซบูทามีนผสมอยู่ ก็จะติดคุกห้าปี ถึงยี่สิบปีนะครับก็ปรับ หนึ่งแสนนะหรือสี่แสนบาทเนี่ยนะครับ อันนี้กรณีที่เป็น วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทหนึ่ง ในอาหารบางตัวที่ฉลากไม่ถูกต้องข้อหกวงเล็บสิบนะครับฉลากไม่ถูกผลิตอาหารที่จำหน่ายอาหารที่มีฉลากไม่ถูกต้อง นะฮะปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ ส่วนกรณีที่ใช้ฉลากใช้เลขอย.ที่ไม่ตรง สถานที่ผลิตอาจอาจเข้าข่ายอาหารปลอมนะครับซึ่งมีโทษจำคุกนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เราพบก็คือเรื่องของเครื่องสำอาง ในตัวเครื่องสำอางเนี่ยผู้ใดจะผลิตหรือจำหน่ายจะต้องมีสถานที่ผลิตตามประกาศของรัฐมนตรีนะฮะ ซึ่งเครื่องสำอางก็เช่นกันไม่มีสถานที่ผลิตก็จะถูกลงทุกดำเนินคดีตามพรบเครื่องสำอางนะครับ ก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็นสามพรบที่ดำเนินคดีครับ
คือรายนี้นี่ไม่มีไม่มีบอกสถานที่บรรจุหรือว่ายังไงแน่ชัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะผลิตในบ้าน ตอกตอนกลางคืนทราบจากเอ่อไอ้อะไรนะชาวบ้านที่อยู่รอบๆนะครับ ว่าจะมีการผลิตตอนกลางคืนจนถึงเที่ยงคืนนั่นนะครับ
ตัวสารที่เราเจอค่ะมันเห็นไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างคะที่เป็นผงผง
สารที่เราสงสัยเป็นเรื่องของตัวเขา บอกว่าเป็นสมุนไพร ซึ่งเราก็ต้องเก็บตัวอย่างส่งตรวจวิเคราะห์ทุกตัวอย่างครับ ให้กับทางศูนย์วิทยาศาสตร์ทางแพทย์หาสารเคมีในกรณีที่เคลมว่าลดน้ำหนักครับ
ในตัวยาที่เราเจอเนี้ย